Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับในช่วงพบค่ำอย่างนี้ครับ ในรายการคุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง เป็นรายการสดครับที่ผมออกมาพบกับท่านผู้ชม โดยนำข่าวสารบ้านเมือง ที่น่าสนใจครับมา เล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันเป็นประจำเลยครับท่านผู้ชม โดยใช้เวลาตั้งแต่ ทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มนะครับท่านผู้ชม คืนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ คืนนี้ครับ นำข่าวมาเล่าสู่กันฟังด้วยความรู้สึกตกกระจายครับท่านผู้ชม ตกกระจายเลยว่าโอ้โหเมื่อสักครู่นี้เองครับตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกว่าๆเนี่ย มีข่าวออกมาบอกว่าคุณทักษิณชินวัตรถูกควบคุมตัวอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับท่านผู้ชม ที่ถูกควบคุมตัวไปสนามบินดอนเมืองไม่ใช่ไปช้อปปิ้งแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ต้อง บิน อืม ในข่าวก็บอกว่าคุณทักษิณบอกว่าจะบินไป ที่ประจวบคีรีขันธ์ไปหัวหินนะครับท่านผู้ชม แต่ตารางการบินนั้น เออมันต้องแจ้งใช่ไหมครับว่าเครื่องบินเจ็ตเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ยจะบินไปยังจุดหมายปลายทางที่ไหน ซึ่งข่าวบอกว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดของข่าวนี้ แต่ตอนนี้ครับ ได้มีการปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะอะไรครับท่านผู้ชมถึงคุณทักษิณ คิดจะออกนอกประเทศ ไปโดยที่กระบวนการในการยกเลิก การระงับให้ออกนอกประเทศของคุณทักษิณเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จ เดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหาของข่าวต่างๆที่สำนักพิมพ์ต่างๆได้นำเสนอเลยครับท่านผู้ชมไม่ใช่เฟคนิวครับเป็นข่าวจริงๆรวมถึงข่าวรอยเตอร์ครับข่าวต่างประเทศก็นำเสนอเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวแป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมก็จะนำเอา ข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและก็หนังหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์มาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านถึง คุณทักษิณชินวัตรคิดอะไรอยู่ครับถึงจะต้องออกนอกประเทศไปในช่วงค่ำของวันนี้ครับ ภาพ background ด้านหลังของผมครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพ นี่พญานาคนะครับพ่นน้ำอยู่ นี่เป็น เวอร์ชั่นที่สองเลยครับเวอร์ชั่นแรกเนี่ยไม่ใช่วางอยู่บนแท่นอย่างนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยวางอยู่อีกรูปแบบหนึ่งครับแต่ปรากฏว่า เขาบอกว่าแท่นเนี่ยมันมี อันตรายเพราะว่าโครงสร้างมันอาจจะชำรุด ก็เลย ก่อสร้างใหม่ครับเป็นแท่นใหม่สูง แล้วก็ดูเด่นเป็นสง่าครับแต่หลายคนบอกว่าไม่สวยเหมือนกับแท่นเดิม ดังนั้นใครมาสงขลาครับอย่าลืมครับ พญานาคพ่นน้ำ คล้ายๆกับใครไปสิงคโปร์ครับจะต้องไปที่เมอร์ไลออนที่พ่นน้ำด้วยเช่นเดียวกันครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นๆ บริเวณ รูปปั้นพญานาคพ่นน้ำของ สงขลาครับท่านผู้ชมครับเอาทักทายท่านผู้ชมสักนิดก่อนครับท่านผู้ชมก่อนที่จะนำเรื่องราว ข่าวสำคัญในคืนนี้มาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ คุณประภาพันธ์ครับเป็นสมาชิกคุณสุรเชษฐ์โกลกะครับขอบคุณมากๆครับสมาชิกทั้งสองท่านที่ได้สนับสนุนรายการนี้มาโดยตลอดครับคุณออยอินบูลคุณหน่อยแน่คุณอุทัยสิงแก้ว คุณธรรมเนียมจำลองคุณนวรัตน์ไกรจันทร์ครับแล้วก็คุณน้องหมูอ้วนรำมาส่งคุณหัวใจให้เธอ เอ่อคุณ ประภาพรคุณรัตนาพรครับบอกรายงานตัวค่ะท่านอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยครับไม่เช็คชื่อครับสบายสบายเลยครับไม่ให้คะแนนด้วย เออใครอีกครับคุณบุญรอดครับสวัสดีจ้าครับคุณกัมปนาทคุณคลายอิ่งครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับที่มาให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับคุณนางฟ้าบอกพวกเราจงรวมพลังสามัคคีกันไว้นะคะและเป็นกำลังใจให้กันและกันครับท่านผู้ชมคุณจำรัดครับ คุณลิเดียครับสวัสดีค่ะอาจารย์กบผมไม่ใช่อาจารย์กบครับท่านผู้ชม แหมผมนี่หล่อเทียบเท่าอาจารย์กบเลยเหรอครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ผม Director Silapachai ครับท่านผู้ชมเอาละคุณลิเดียครับเออขอต้อนรับเป็นสมาชิกอีกคนหนึ่งของช่องนี้นะครับคุณสิทธิชัย คุณสมัยครับคุณสยามนครับขอบคุณมากๆเลยคุณเชียนทองขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการของผมในคืนนี้ครับ เอาละครับเอาเรื่องราวที่เป็นข่าวสำคัญผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงใจร้อนแล้ว คงได้รับทราบข่าวจาก ทางสถานีโทรทัศน์หรือข่าวด่วนครับ Breaking News ไปเรียบร้อยแล้วหรือว่าข่าวจากออนไลน์ไปด้วยครับ ผมก็จะขอนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งครับเป็นเรื่องราวของ นายทักษิณชินวัตรครับท่านผู้ชม ถ้าว่ากันตอนนี้ก็คือนายทักษิณชินวัตรนี่ดวงตกครับท่านผู้ชมครับ ถ้าดวงดีก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้ครับดูหน้าสิครับสง่าราศีมันก็ไม่ค่อยมีซะแล้วในตอนนี้ครับ คนเราเนี่ยพอดวงมันไม่ดีพอดวงมันตกอะไรมันก็ทำแล้วมัน เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคไปหมดแหละครับท่านผู้ชม ทักษิณโผล่สนามบินดอนเมือง ตม.กักตัวยึดพาสปอร์ตอ้างจะไปประจวบครับท่านผู้ชม คือถ้าไปประจวบจริงๆเนี่ยไม่ต้องพกพาสปอร์ตไปใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าประจวบคีรีขันธ์ก็ต้องไปลงที่สนามบินหัวหิน ไม่ต้องจ๊อบพาสพาสปอร์ตอะไรทั้งสิ้นครับท่านผู้ชม ทักษิณโผล่สนามบินดอนเมือง เจ้าหน้าที่การท่าและก็ตม.เข้ากักตัวยึดพาสปอร์ตตามคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศ เจ้าตัวอ้างว่าจะไปประจวบครับท่านผู้ชม อืมอ้างว่าไปประจวบแต่ว่าเอาละพกพาสปอร์ตไปด้วยเผื่อว่าบัตรประชาชนเนี่ยมันหายครับท่านผู้ชม วันนี้ครับ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกว่าๆครับมีรายงานข่าวว่า นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีปรากฏตัวที่ เอ็ม เจ็ด ดอนเมืองครับ คือคุณทักษิณเนี่ยเขาเวลาเขาเดินทางไปไหนเขาจะมีเครื่องบินส่วนตัว เอ็ม เจ็ด สุดหรูครับท่านผู้ชม ถ้าใครเดินทางไปยังสนามบินดอนเมืองก็จะมีโรงเก็บเครื่องบินใช่ไหมครับ เอ็ม เจ็ด ให้เก็บเป็นลำเป็นลำเป็นลำทักษิณก็เป็นลำหนึ่งครับที่สุดหรูอยู่ที่ดอนเมือง โดยรายงานระบุว่า เจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานสนามบินดอนเมืองครับตรวจพบเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเดินทาง ภายในกลุ่มผู้โดยสารมีทักษิณอยู่ภายในเครื่องครับท่านผู้ชม การเดินทางโดยเครื่องบินนะครับไม่ใช่เป็นการเดินทางโดยขับรถยนต์ ดังนั้นมันต้องมีพิธีการและก็ขั้นตอนต่างๆในการเดินทาง คือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและก็เจ้าหน้าที่ของการท่าอากาศยานต้องอนุญาตให้บินออกไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ดังนั้น ตรงนี้ครับเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานสนามบินดอนเมืองตรวจพบว่ากลุ่มผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับ เอ็ม เจ็ด เนี่ย มีนายทักษิณอยู่ในเครื่องด้วยครับ และก็แจ้งกำหนดการเดินทางออกจากสนามบินดอนเมืองประสานกับผู้กำกับตม.สนามบินดอนเมืองร่วมตรวจสอบพบว่านายทักษิณพร้อมทีมงาน ซึ่งนายทักษิณอ้างว่าจะเดินทางไปอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับท่านผู้ชม นั่งเจ็ตส่วนตัวครับเพื่อจะไปลงที่หัวหินครับ หัวหินกับกรุงเทพนี่แป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมนั่งเจ็ตส่วนตัวก็แป๊บเดียวจริงๆแต่จากการตรวจสอบพบมีหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต เจ้าหน้าที่การท่าและตม.สนามบินดอนเมืองทำการยึดตรวจหนังสือเดินทาง เนื่องจากก่อนหน้านี้ครับมีคำสั่งห้ามนายทักษิณ เดินทางออกนอกประเทศ และยังรายงานยังระบุอีกว่า ขณะนี้นายทักษิณถูกกักตัวอยู่ภายในสนามบินดอนเมืองแต่เมื่อตรวจสอบแล้วคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ศาลก็ยกฟ้องไปแล้วและนายทักษิณรับอนุญาตเดินทางออกนอกประเทศไปได้ครับที่จริงเนี่ยจะเดินทางออกนอกประเทศก็ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่า คดีม หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย ศาลชั้นต้นได้ยกฟ้องไปแล้วครับท่านผู้ชมเหมือนที่บอกแหละ แสดงว่าตอนนี้เนี่ย ทนายความคุณวิญญัติชาติมนตรี ทนายความส่วนตัวของคุณทักษิณน่าจะทำเอกสารขออนุญาตศาลหรือขอยกเลิกขอ เอ่อ ขอให้ไม่ต้องจำกัด ไม่ให้คุณทักษิณเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศเอกสารนั้นคงยังทำไม่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม มาฟังข่าวอีกของสำนักข่าวหนึ่งครับคือสำนักข่าวผู้จัดการออนไลน์ที่ให้รายละเอียดมากกว่า สำนักข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ สะพัดครับทักษิณเตรียมขึ้นเครื่อง เอ็ม เจ็ด ที่ดอนเมือง ตม.เข้าไปขวางกำลังยื้อกันอยู่คาดปลายทางอยู่ที่สิงคโปร์ครับท่านผู้ชม ขอย้ำท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้คุณทักษิณได้ถูกปล่อยตัวไปแล้วครับเพราะคุณทักษิณไม่ได้มีความผิดอะไรนะย้ำว่าคุณทักษิณไม่มีความผิดอะไร เพียงแค่ว่าตอนนี้เหลืออยู่เพียงหนึ่งคดีเท่านั้นก็คือคดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ที่ ศาลอาญาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะอ่านคำพิพากษาในวันที่ เก้า กันยายนเท่านั้น ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะออกหัวหรือออกอ้อย คุณทักษิณไม่รู้ว่าจะผิดหรือไม่ผิดต้องกลับไปเข้าคุกอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับที่คุณทักษิณจะต้องแอบเดินทาง มันต้องใช้ว่าแอบเดินทางนะครับเพราะว่า ทั้งทั้งที่รู้ว่า หนังสือที่ขออนุญาตศาลเพื่อยกเลิก ห้ามเดินทางออกนอกประเทศเนี่ย มันไม่มีมันยังไม่มีมันยังทำไม่สำเร็จยังทำไม่เสร็จ หรือว่าทำไปแล้วเนี่ยศาลไม่อนุญาตเราก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยต้องให้อยู่ ฟังคำตัดสินของศาลอาญาก่อนในวันที่เก้า ถ้าอนุญาตไปเนี่ยอาจจะบินไปแล้วไปรับครับไม่รู้ไปดูกีฬา อะไรอีกครับท่านผู้ชมโอลิมปิกเขาก็ไม่จัดในช่วงนี้ <laughs> ไปดูเจ็ตสกีหรือว่าจะไปดู ขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวางเขาไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดังนั้นตรงนี้ เราไม่ทราบนะครับว่า คุณทักษิณเนี่ยคิดอะไรอยู่ ที่จะต้องเดินทางออกนอกประเทศพร้อมทีมงานครับ มีกระแสข่าวสะพัดในโซเชียลมีเดียว่า นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้พยายามที่จะขึ้นเครื่องบินส่วนตัวที่ เอ็ม เจ็ด เพื่อบินออกจากสนามบินดอนเมือง แต่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองตม.ไม่ยินยอมและขณะนี้กำลังยื้อกันอยู่ขณะที่นายวินยัตชาติมนตรีทนายความของนายทักษิณระบุว่าไม่ทราบเรื่องดังกล่าวครับ ทนายความไม่ทราบครับว่าคุณทักษิณพยายามที่จะเดินทางออกนอกประเทศ แต่ตอนนี้คงทราบแล้วแหละครับท่านผู้ชมต้องรีบเดินทางไปแล้วแหละ ถึงแม้ว่าคุณทักษิณไม่ได้มีความผิดอะไรครับเมื่อตม.ตรวจพบ และทราบว่า คุณทักษิณยังถูก จำกัดไม่ให้ออกนอกประเทศเนี่ยเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา หลายคนบอกว่านี่ถ้าหากว่าแพทองธารชินวัตรยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่พรรคเพื่อไทยยังแข็งแกร่งอยู่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าตม.และก็ผู้กำกับ ตม.สนามบินดอนเมืองเขาจะอาลุ่มอล่วยให้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ อาทิตย์กำลังอัสดงเลยครับสำหรับตระกูลชินวัตรและก็คุณทักษิณชินวัตร รายงานเพิ่มเติมว่า นายทักษิณกำลังจะขึ้นเครื่องบินดังกล่าวจริงโดยอ้างว่า จะไปยังอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยตม.และการท่าอากาศยานกำลังตรวจสอบอย่างไรก็ตามครับจากการตรวจสอบเส้นทางพบว่า จุดหมายปลายทางนั้นอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ครับท่านผู้ชม เครื่องบินเนี่ยเวลาจะเดินทางไปไหนก็ต้องแจ้งกำหนดการในการเดินทางมีแผนในการเดินทางเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม ดังนั้น เครื่องบิน ลำที่คุณทักษิณพยายามที่จะขึ้นแล้วก็เดินทางออกไปเนี่ย จุดหมายอยู่ที่ ประเทศสิงคโปร์ครับท่านผู้ชม มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับว่าเครื่องบินลำนี้จะบิน เพื่อพาคุณทักษิณ ไปยังอำเภอหัวหินครับลงจอดที่หัวหินก่อน <laughs> ไม่ใช่รถเมล์นะแป๊บเดียวไปถึงหัวหิน แล้วก็ขึ้นจากหัวหินครับเอาคุณทักษิณลงแล้ว เอาจากหัวหินก็ตรงไปยัง สิงคโปร์ครับมันน่าจะเป็นไปไม่ได้ หรือจะให้คุณทักษิณกระโดดร่มลงที่หัวหินก็เป็นไปไม่ได้อีกครับท่านผู้ชม ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้คงจะมีการ เกาะติดข่าวนี้ว่าทำไมครับ ทำไมคุณทักษิณถึงต้อง วางแผนในการเดินทางออกนอกประเทศ ทั้งทั้งที่ ตัวเองก็ไม่ได้มีความผิดอะไรครับ ดังนั้นการควบคุมตัวของตม.เนี่ยไม่ใช่ควบคุมคุมตัว นักโทษที่กำลังจะหลบหนีออกนอกประเทศนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมรับทราบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยคดีมันหมดไปแล้วครับเหลือแต่อีกเพียงหนึ่งคดีเท่านั้นซึ่งไม่รู้ว่าคุณทักษิณจะ จะถูกตัดสินว่ากลับเข้าคุกอีกครั้งหนึ่งหรือว่าไม่มีความผิดเราก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าหากว่าเรามองแล้วคุณทักษิณคงมีความวิตกกังวล ในหลายๆเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น ในประเทศของเราแน่นอนครับท่านผู้ชม ด้วยอำนาจและบารมีของคุณทักษิณตอนนี้เริ่มสั่นคลอนและเริ่มเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆอำนาจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ที่จะไปผูกพันกับเรื่องของ การใช้อำนาจกับข้าราชการประจำไม่ว่าจะเป็นข้าราชการฝ่ายไหนเนี่ย ตรงนั้นมันก็ลดน้อยลงไปหรือเกือบจะเป็นศูนย์แล้วครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้นเรื่องนี้วันพรุ่งนี้ครับเราก็ต้องติดตามข่าวเช่นเดียวกับการที่ จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบสองของประเทศไทยครับวันพรุ่งนี้ คงจะมีข่าว พอๆกับข่าวที่ทักษิณชินวัตรถูกควบคุมตัวไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศไปในเย็นวันนี้อย่างแน่นอนครับ หลายคนบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะมี การโหวตหรือเปล่าเพราะว่ามีการล็อบบี้อะไรต่างๆมากมาย ทั้งจาก พรรคเพื่อไทยครับตอนนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ย โอ้โหถ้าหากว่าเหมือนกับเป็นการจัดทัวร์ครับท่านผู้ชม หรือว่าการขายของเนี่ย ตอนนี้เขาเรียกว่าพรรคเพื่อไทยออกโปรไฟไหม้ครับท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงจะคุ้นเคย ถ้าหากว่า เดินทางไปกับคณะทัวร์ครับโปรไฟไหม้ครับคือราคามันถูกเหลือเกิน ตามใจ ผู้ที่จะเดินทางครับท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้โหบางทีมันเสี่ยงครับจ่ายตังไปแล้วก็ไม่ได้เดินทางก็มี หรือการซื้อตั๋วเครื่องบินหรือซื้อตั๋วรถไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ครับหรือซื้อของบอกโอ๊ยโปรไฟไหม้ครับท่านผู้ชม คือทำอย่างไรก็ได้ครับที่จะเชิญชวนจูงใจให้ ผู้คนครับเข้ามาซื้อ เข้ามาใช้บริการให้มากที่สุดครับ ยอมทุกอย่างแล้วขาดทุนก็ขาดทุนก็ไม่เป็นไร ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงออกโปรไฟไหม้ครับท่านผู้ชม หลายคนคงจะติดตามข่าวในวันนี้ว่าโปรไฟไหม้ของพรรคเพื่อไทยคืออะไรครับ วันพรุ่งนี้ พรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คู่ไปอีกครับท่านผู้ชมคู่ กับคุณอนุทินชาญวีรกูล ดังนั้นเมื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคู่กันสองคนครับท่านผู้ชม ผลมันจะเป็นอย่างไรครับ เออในเรื่องนี้ครับ อาจารย์ชัยเกษม วันตอนเย็นนี้ผมนั่งดูข่าวแล้วสงสารท่านนะ ท่านผู้ชมได้ดูข่าวหรือเปล่ามันนั่งอ่าน iPad อยู่อย่างนี้ครับท่านผู้ชม <laughs> ก่อนหน้านี้บอกก็ไม่ได้ติดต่อผมมาเลย ก็ไม่ได้บอกอะไรผมเลยในเรื่องของการที่จะให้ผมเนี่ยไปเป็นแคนดิเดตหรือว่าไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้อ่านครับท่านผู้ชม โปรไฟไหม้นี่ก็หมายถึงว่าขอให้ พรรคประชาชนและก็สส ที่จะเข้าร่วมประชุมสภาในวันพรุ่งนี้เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี โหวตเลือกอาจารย์ชัยเกษมครับ เมื่อโหวตเลือกอาจารย์ชัยเกษมแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว แถลงนโยบายต่อสภาครับแล้วประกาศยุบสภาเลย โอ้โหแล้วบ้านเมืองเรามันเป็นอะไรครับตอนนี้มัน มันเหมือนกับเด็กเล่นขายของจริงๆครับท่านผู้ชม ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งที่ไม่มีความสำคัญไปแล้วเลยครับ เป็นตำแหน่งที่ไร้เกียรติเป็นตำแหน่งที่ไม่มีศักดิ์ศรีเสร็จแล้วเลยครับที่เอามาทำปู้ยี่ปู้ยำกันถึงขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมอยากนำเสนอ ว่าวันพรุ่งนี้ครับ ถ้าหากว่าฟังคำยืนยันจากหัวหน้าพรรคประชาชนครับ คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ ยืนยันที่ประชุมสภาพรรคประชาชนพร้อมโหวตนายกพรุ่งนี้แน่นอนครับ เท้งแจ้งกลางที่ประชุมสภาหลังมีกระแสข่าวพรรคประชาชนเสนอวันนอเลื่อนการโหวตนายกออกไป ยืนยันว่าไม่มีความจริงครับไม่เป็นความจริง วอนประธานสภาดำเนินการไปตามเดิมครับท่านผู้ชมครับ นี่คือคำยืนยันของหัวหน้าพรรคประชาชนคือนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ แต่ข่าวออกมาในขณะนี้ครับมีสสของพรรคประชาชนหลายคนครับสนใจโปรไฟไหม้ของพรรคเพื่อไทยครับท่านผู้ชมคือจะยกมือให้กับ อาจารย์ชัยเกษม โดยขอทางพรรคว่า ตรงนี้ฟรีโหวตได้ไหม อย่าเอามติพรรคว่าเราจะโหวตให้กับคุณ อนุทินเอาใครชอบอาจารย์ชัยเกษมอยากจะ รับข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยว่า พอได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแถลงนโยบายเสร็จแล้วเอายุบสภาทันทีเอาเลือก มันวุ่นวายพอสมควรนะครับวันพรุ่งนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วโอ้สนุกกันเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม แต่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิบอกว่าตรงนั้น พรรคประชาชนมี เอ็ม โอ เอ กันเรียบร้อยแล้วสัญญาที่ชัดเจนมัดแน่นเรียบร้อยแล้วกับ ทาง พรรคภูมิใจไทยแล้วเนี่ยคงจะไม่บิดพลิ้วนะครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่าจะมี อย่าเรียกว่างูเห่าเลยครับท่านผู้ชมจะมีสสของพรรคประชาชนอาจจะมีบางคนมีแน่นอนครับท่านผู้ชม ที่จะมายกมือให้กับคุณชัยเกษม และก็จะมีสสของพรรคเพื่อไทยครับท่านผู้ชมอาจจะมีหลายคนอีกมายกมือให้กับคุณ อนุทินก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมวันพรุ่งนี้ครับ เป็นวันซึ่งเราจะต้องติดตามครับเป็นวันศุกร์ครับเป็นวันศุกร์ศุกร์ของพวกเราครับแต่เป็นวันที่ไม่สุขของ หลายหลายคนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยนายทักษิณชินวัตรครับที่มีข่าวดังขึ้นมาในช่วงค่ำๆของวันนี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามชมการไลฟ์สดของผมในคืนนี้ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกข้อความที่ได้เข้ามาทักทายกันให้กำลังใจกันด้วยดี ขอบคุณผู้ทำรายการนะครับ Diip CBD ครับใครมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับและเรื่องของสภาพร่างกายครับอยากจะปรับสภาพร่างกายให้สมดุลครับ Diip CBD เป็นอาหารเสริมซึ่งสามารถช่วยคุณได้ครับ สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าคลิกลิงก์ ใต้ช่องนี้ท่านก็สามารถที่จะพูดคุยกับทางทีมงานของ Diip CBD ได้นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ครับทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มคุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง สำหรับคืนนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอท่านผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ